อยู่เลยครับ นี่ไง บอกแล้วสีส้มมันแจ๋ว สีส้มนะครับ ทะลุน้ำขุ่นดีจังเลย อือหืออยู่เลย จับสายอยู่ด้วยผมอะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง aquatic hunter ครับ มากับแดดจ้า ทำทั้งที่เหมือนเมฆฝนจะมาข้างหลัง ก็มาลุ้นกันตรงนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปปากท่อครับ ปากท่อต้องใช้เหยื่อใหญ่เพราะว่าพื้นที่มันแคบ แต่ตรงนี้ใช้เหยื่อเล็กได้ เบ็ดตัวเล็กได้ครับ เสียงเหมือนปลาเลยเมื่อกี้นี้ ไม่ใช้กล้องสวมคอนะ ไอ้ โอ้ยโหขึ้นนั่นตัวเบอร์เลย มีขึ้น มีขึ้น มีขึ้นตรงนู้นแต่เราจะลากตรงนี้น้ำแรงฟากนี้ครับ เดี๋ยวลองตีเลาะข้างดูก่อนนะ
ไอเดือน ตัวละบาทเอาเปล่า ตัวละบาทไอเดือน สามสิบตัว ได้ป่ะเอาได้เดี๋ยวพูดให้เดี๋ยวพูดในเดือนก่อนเลย
เมื่อกี้กัดฟากนี้ครับ ตัวดีด้วย ที่เมื่อกี้เห็นนะ โอ้แต่แดดทำเจ็บเลยอะ เมื่อกี้เราหย่อนฟากนู้นนะ เสียงดังคุ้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 งเหมือนปลาใหญ่เลยอะ มันเหมือนมีปลาใหญ่วิ่งอะ มาครับกับ อะไรเนี่ย วีแบทสีส้ม ส้มขาว ส้มลาย ส้มอะไรก็ไม่รู้บอกไม่ถูก แต่ตัวนี้เด็ดบอกเลย ใครยังไม่มีวีแบทนะ แนะนำสีนี้เลย จะดูเวอร์ไปแต่ก็จริงๆ สีส้มมันแจ๋ว อะไรมันกุ้งกุ้งวะ มันก็ไม่มีอะไรนี่วะ อยู่เลยครับนี่ไง บอกแล้วสีส้มมันแจ๋ว งัดออกมานะ ผมจะงัดออกมาเพราะว่า อือหือ โอ้โหดึงเข้าไปใต้หญ้าอีก ตัวค่อนข้างใหญ่อะ แล้วไม่ได้เอา gripper มาด้วย โอ้โหใหญ่เลยละไม่ค่อนข้างอะ เกี่ยวหญ้าแล้ว ต้องระวังครับโอ้โหใหญ่ ใหญ่เลย กุ้งกุ้งเลยโอ้โห กุ้งกุ้งเลยครับ โอ้โหเฮ้ยติดเบ็ดนิดเดียวเอง gripper ก็ไม่ได้เอามา ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ gripper ก็ไม่ได้เอามาครับ ถ้าจะเล่นให้เหนื่อยก็ กลัวจะเข้าป่าหญ้า ดูหญ้าดิ อย่างรก ยกหัวปลาไว้ก่อนให้มัน ได้น้ำน้อยๆจะได้เหนื่อยๆ โอ้ฝั่งนู้นว่ะไอ้กุ้ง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 อ่ะ นี่ครับยกมาติดโดนป่าแล้วก็ไม่เป็นไรละ นี่ยกมาเข้าป่าแล้วก็สบายแล้ว ตัวนี้เอากลับบ้านครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีปลากิน นี่ไง ไซส์สวย ไซส์สวยๆหนึ่งตัวนะ อาจจะไม่ใหญ่มากแต่ดูความหนา หนาจริงครับ อย่างหนา นี่ครับ วีแบทเข้าเต็มปาก เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะ นี่ครับ สุดยอดกองร้อนจี่เลย แดดมันแรง ก็เมื่อกี้ไปเอาปลาไปขังมานะโหพอจะหาอุปกรณ์ขังได้ ไม่รู้จะเอาอะไรขังครับก็เลยเอา เอ็นร้อยเงือก ห้อยไว้นะ กลัวพวกขโมยจัง ก็ ลุยกันต่อครับ อากาศร้อนแบบนี้ไม่รู้กล้องจะทนได้เท่าไหร่ เพราะว่าแดดมันส่อง แต่มันดูแล้วมันน่ามีมากกว่าหนึ่ง ฟากนู้นอะไรมันดังกุ้งกุ้งกังกุ้งกังกุ้งกังวะโดนปุ๊บอยู่เลยมีปลาเล็กกระโดดด้วยก็เดี๋ยวไปลองฟากนู้นนะไม่มีตัวก็ลงบานใหญ่ครับวันนี้น้ำบานใหญ่ไม่แรงลงได้หน้าลงตกอยู่บานใหญ่ประตูมันกระเพื่อมตึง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 แต่เมื่อกี้เหยื่อมันวิ่งปลามันวิ่งมาแล้วก็มีโอกาสแตกอยู่สีส้มนะครับทะลุน้ำขุ่นดีจังเลยอื้อหืออยู่เลยจับสายอยู่ด้วยผมอะอื้อหือเราจะไม่ให้มันออกนะเราจะไม่ให้มันออกครับเพราะว่าขยะมันเยอะเราจะปั้มมันอยู่ในน้ำวนเนี่ยดูคัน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 เราต้องปั้มมันอยู่ในนี้แหละเพราะว่าที่มันบีบเบ็ดตัวใหญ่ครับโอ้โหปลาก็ตัวใช้ได้โอ้โหอื้อหือเพราะว่าข้างล่างมันเป็นหญ้านะมีแววติดหญ้าไปแล้วด้วยนะอือหือมีโอกาสเลย โอ้โหเชี่ยเอ้ยติดหญ้าว่ะ หลุดไปแล้วปังก็ไม่รู้เนี่ย เงียบไปเลยครับปลา เนี่ยหมายมันไม่ดีไม่ใช่หมายหมายมันดีแต่ว่า ขยะมันบังคับ ปลายังอยู่ด้วย ยังวิ่งอยู่ปลา แต่แม่งติดหญ้าว่ะ โอ้หลุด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 จากหญ้าแล้ว อือหือ ไม่หลุดว่ะ ต้องไปฟากหนูนว่ะ เนี่ยเข้าใต้หญ้าว่ะ ตัวมันใหญ่ครับคุมไม่อยู่ ออกมาจากหญ้านะ โอ้โห ใหญ่ว่ะ ปล่อยเหินก่อน คนก็จะล่วงน้ำ อันตรายชิบหาย โอ้โห ติดไม่กี่ตัวด้วยดิ ตัวเท่าตัวเมื่อกี้เลยครับ ตัวเท่าตัวเมื่อกี้เลย สวยครับไซส์สวย เนี่ยวีแบสสีส้ม สุดยอดของสุดยอด อ้วนตับเลย แม่งติดหญ้า เกือบไม่ได้แล้วนะ ยกหัวให้ลอยก่อน ก็ไม่รู้จะยังไงนะ เฮ้ยเกือบหลุด เดี๋ยวก่อน ตัวที่สองครับ นี่ไงสายสวยดู วีแบทเหมือนเดิมครับ เข้าปากสองตัวเมื่อกี้เกี่ยวแก้มด้วยนะ สุดยอดเดี๋ยวพักกล้องไปก่อนเลยเดี๋ยวตัด ก็สรุปผลงานวันนี้ครับได้สองตัว เป็น วี แบท Red Polar นะสีส้มขาว สีส้มอ่ะนี่ครับกระสูบรูสองตัวกระสูบรูท่อ สายสวยตัวประมาณห้า ห้าถึงเจ็ดขีดอ่ะ สองตัวครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยร้อนมากเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ น้ำเข้าปาก เสียทรงเลย หาชอบขว้างลงปูน อืม เอาอยู่ครับ ไม่รู้ปลาอะไร อยู่เลยครับ สีมันเงินเงินทองทองว่ะ ยังก็ปลากด ยังไม่เห็นตัวนะ แล้วกูเปิดกล้องไว้บ้าง เปิดนะ โอ้โหกระสูบครับ โอ้ทำไมตรงนี้สีทองวะ จังหวะนี้เก็บมาสองตัวแล้ว ตัวนี้ก็ต้องเก็บครับ โอ้ เหี้ยโอ้โห หลุด ตัวไม่ใหญ่ แต่ก็ใช้ได้ อีกหนึ่งตัว แม่งอยู่ตรงตรง น้ำม้วนครับ ก็มาสรุปผลงานกันอีกครั้งนะ ก็หมายนี้ได้สองตัวนะ หมายหน้าประตูเขาเกตแห้งแล้ว สองตัว แล้วไปหมายอีกประตูหนึ่งครับ ที่สลากถ่ายสรุปสองตัวไปแล้วนะ ก็ได้เพิ่มมาอีกตัวเป็นตัวนี้นะ ก็สามตัว เอากลับไปทำลาบครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สรุปสองเที่ยวเลย สรุปแล้วไปตกต่อ มีกดมีเทโพนะแต่ยังหาจุดอยู่ไม่เจอ